สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลหนิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เซลหนิงมีรถมาแนะนำเป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เลย TOYOTA REVO ค่ะ Smart Cab Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 รุ่นนี้เป็นตัว J นะคะ ปี 2017 สีขาวค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโลโก้ Toyota เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และคันนี้ที่พิเศษสุดคือแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ แม็กสวยมากเลยค่ะ ด้านในของ Revo คันนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 119,000 เท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับวิทยุเครื่องเล่น CD MP3 นะคะ แล้วก็แอร์เกียร์ธรรมดา ค่ะแล้วสำหรับ Revo คันนี้นะคะ ราคาขายหน้าเต็นท์ค่ะ 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับค่างวดแค่ 8,000 บาท 6 ปี 72 งวดค่ะ กับโปรโมชั่นจองจัดจบ 100 บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากโปรจองจัดจบ 100 บาทแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีประวัติเครดิตบูโรที่ตรงและดีค่ะ รับส่วนลดทันที 20,000 บาทค่ะ พนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนนะคะ มีประวัติเครดิตบูโร อนุมัติไวภายใน 1 วันเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจเข้ามาดูรถได้ และของเรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ สาขาพหลโยธิน 73 สาขารังสิตและสาขาคลอง2คลองหลวงค่ะ วันนี้เซลหนิงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ